สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีพิจิกค่ะ ช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมนะคะ มาดูกันนะคะว่าชาวพิจิกโชคชะตาความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ลัคนาหรือดาวศุกร์ก็ดูได้เช่นกันค่ะ อาจจะไม่ได้ตรงกับชาวพิจิกบางท่านก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ มาดูกันนะคะ เสียงอาจจะแหบๆบ้างก็ต้องขออภัยนิดหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ ว้าว โอเคค่ะ ชาวพิจิกช่วงนี้นะคะ อ่า เรามองว่าคุณยังมีคุณหวังนะคะ เราเชื่อว่าคุณน่าจะมีอะไรในในในใจของคุณแหละนะคะ ที่ลักษณะที่ว่าอืมอาจจะมีปัญหานะคะ มีอุปสรรคมีปัญหาที่คุณต้องแก้ไขในครอบครัวนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างเลยนะคะ โดยเน้นไปเรื่องของหน้าที่การงานดีกว่านะคะ เรื่องของหน้าที่การงาน แต่ในใจลึกๆ คุณก็ไม่ได้ปล่อยวางเรื่องความรักซะทีเดียวนะคะ เราเห็นว่าคุณยังแอบหึงอยู่เขานะคะ บางครั้งบางคราวคุณคิดมาก คุณคิดเยอะว่า เอ๊ะในความสัมพันธ์คุณหรือในครอบครัวคุณ คุณกลัวว่าเขาจะเอ่อมีเรื่องราวของคนอื่นนะคะ แต่คุณก็จะพยายามทำทุกวิถีทางนะคะ เราเชื่อว่าชาวพิจิกคุณก็พยายามทำทุกอย่างแหละค่ะนะคะ เพื่อให้ครอบครัวคุณกลับมาเป็นดังเดิมให้ได้นะคะ เพื่อให้ครอบครัวของคุณกลับมามีความสุขแบบเดิมนะคะ ด้วยความที่เรามองว่าด้วยความที่ความคุณมีความตั้งใจนะคะ ตรงนี้ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรคุณนั่นแหละนะคะ เป็นคนเดียวที่พยายามนะคะ พยายามทุกอย่างเลยค่ะนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม บางครั้งก็แอบเห็นว่าชาวพิจิกนะคะ คุณก็รู้สึกว่าเหนื่อยล้าหน่อยนึงนะคะ คุณแอบเห็นว่าคุณเหนื่อยล้าแอบท้อนิดนึง แต่ด้วยความที่เหนื่อยล้าด้วยความที่แอบท้อมันก็ไม่ได้มา เอ่อทำให้คุณลดละนะคะ ลดละความตั้งใจที่ว่าพยายามนะคะ พยายามทำให้ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะคะ ตรงนี้ถึงแม้ว่าคุณอาจจะไปรับรู้ว่าเขาชอบทำตัวเจ้าชู้ คู่ของคุณอาจจะเป็นสไตล์พวกเจ้าชู้นิดนึง หรือถ้าเขาไม่ได้เจ้าชู้เองก็รู้อยู่แล้วว่าคนของคุณน่ะนะคะ อาจจะ อาจจะเป็นคนที่เออเขาเรียกว่ามีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามก็ได้ด้วย หรือมีเสน่ห์กับคนอื่นก็ได้ด้วยนะคะ แต่ทางเนี้ยเราแอบเรารู้แล้วล่ะว่าคุณอาจจะแอบหึงนะคะ แอบหึงเขาอยู่ในใจแล้วล่ะนะคะ แต่คุณก็ไม่ได้ลดลาวาศอกที่จะพยายามทำให้ครอบครัวนะคะ กลับมา มีความสุขแบบเดิมนะคะ ตรงนี้ของชาวพิจิก ส่วนคนที่มีประเด็นมาดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเอ่ย โอ้ คนที่มีประเด็น มันเหมือนกับว่าคุณ คุณเริ่มปรับตัวปรับใจปรับชีวิตของคุณน่ะนะคะเพียงแต่ว่ามันเป็นระยะเริ่มมากกว่าแต่เราก็เชื่อว่าความห่างเหินของคุณเนี่ยมันน่าจะห่างกันมาสักพักแล้วนะแต่มันเหมือนกับคุณก็เสียดายเวลานะคะเสียดายเวลาที่ ที่มอบใจให้เขาไปเสียดายเวลาเสียดายความรู้สึกที่เคย ผูกพันกันนะคะ แต่ที่คุณชี้ชัดได้อะว่าคุณอาจจะไปรับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างหรือคุณจะไปส่องเขาตอนเนี้ยนะคะคุณจะส่องเขาคุณจะดูเขาว่าเป็นยังไงพฤติกรรมเขาเป็นยังไงเขาอยู่ดีมีสุขบ้างไหมอะไรแบบนี้หรือคุณอาจจะไปส่องว่าเขามีคนอื่นนะคะมีคนอื่นที่มีความสุขไปแล้วอะไรประมาณนั้นนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เห็นว่าคุณก็ อยู่ในห้วงอะค่ะนะคะเราก็ยังเชื่อว่าคุณก็ยังอยู่ในห้วงเวลาที่นึกถึงเรื่องราวอดีตยังคิดถึงเรื่องราวอดีตที่ผ่านมานะคะก็ยังรักอะแต่มันทำอะไรไม่ได้จริงๆก็เหมือนกับว่ายอมรับสภาพนะคะยอมรับสภาพแล้วก็ปรับตัวปรับใจของตัวเองนะคะว่าสักวันหนึ่งคุณจะลืมเขาได้นะคะสักวันหนึ่งเรื่องราวตรงนี้มันจะหมดไปจากใจคุณนะคะโอเค เราเห็นว่า คุณอยากจะมีความสุข นะคะคุณอยากจะมีความสุขตรงนี้แต่เนื่องด้วยมันมีอะไรที่คาใจคุณอยู่มีอะไรที่คุณยังนึกถึงเขานะคะยังมีอะไรที่คุณยังไปแอบส่องเขาไปอยากรู้ข่าวข่าวเขามันก็เลยอาจจะยากสักนิดนึงที่คุณจะลืมนะคะแต่เราเห็นว่าคุณก็จะพยายามใช้เวลานะคะใช้เวลาให้ลืมให้ลงให้ได้เท่านั้นเองค่ะมาดูเขาคนนั้นของชาวพิจิกนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย ห่างเหินกันมาเพราะมีปากเสียงกันไหม นะคะเพราะมีปากเสียงกันอะไรประมาณนี้หรือแม้แต่กระทั่งว่ามันมีเรื่องราวของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ มีเรื่องของคนรอบข้างของคนในครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทำไมเรามองเห็นว่าในบางคู่ของชาวพิจิกนะเคยเป็นครอบครัวกันมาแล้วนะคะแต่ตรงเนี้ยมันเป็นครอบครัวที่ชนิดที่ว่ามันเคยมันความสัมพันธ์มันยื้อกันมาสักพักแล้วอ่ะมันอยู่กันเพราะความเป็นครอบครัวไหมนะคะแต่ถึงคราวที่มันต้องห่างเหินกันเนี่ยมันก็ลักษณะ ลักษณะคือมันหยุดนะนะคะมันมันไม่สามารถไปต่อได้ตรงนี้นะคะคือยื้อกันมาสักพักแล้วลองดูสักพักแล้วลองใช้ชีวิตดูสักพักแล้วแต่มันไม่เป็นผลนะคะมันไม่มีผลดีขึ้นมานะคะตรงนี้ก็คิดว่าตัวเขาเองหรือเปล่าเอ่ยที่เป็นฝ่ายนะคะโอ้ เราเห็นว่าน่าจะเป็นฝ่ายเขานะคะที่ลักษณะความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันอึมครึมด้วยแหละมันจืดจางด้วยล่ะนะคะแล้วกลับกลายเป็นว่ามีคนอื่นเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์แล้วสิ่งที่เขาเลือกมันก็คือคนอื่นนะคะสิ่งที่เขาเลือกคือหนึ่งคือการบล็อกนะคะตรงนี้คือการเทคุณคือการทำอะไรเอาแต่ใจนะคะการทำอะไรที่ไม่คิดว่ามันจะมีผลเสียตามมาอะไรประมาณนี้นะคะ ในบางคู่ก็ถ้าไม่ได้บล็อกก็ย่อมหมายถึงว่ามันมีอะไรที่เขาทำทำอะไรตามอำเภอใจนะคะมีคนอื่นเข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์ทั้งทั้งที่เห็นว่าบางคู่เนี่ยเคยอยู่กินกันนะนะคะ โอเคตรงนี้แหละ นะคะไอสิ่งที่เขาปกปิดคุณไว้อะนะคะมันมันเกิดเรื่องขึ้นมาเรามองว่ามันเกิดเรื่องนะ นะคะบางคนแอบมีคนอื่นอยู่ก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็ปกปิดไว้ไม่มิดนะคะ มันเป็นการเรื่องราวมันแดงขึ้นมาตรงนี้ก็เลยทำให้เกิดปากเสียงกันมานะคะปากเสียงเกิดการทะเลาะเกิดการคิดเห็นถ้าคุณไม่ได้ทะเลาะก็คือคุณตกลงกันไม่ได้นะคะทุกอย่างมันก็เดเออเขาเรียกว่าห่างเหินโดยปริยาย ชัดเจนมากนะรักกันอยู่ดีๆแล้วมันมีคนอื่นเข้ามาแทรกแซงนะคะมันก็เลยทำให้เกิดการห่างเหินกัน เดี๋ยวมาดูค่ะว่า ความในใจบ้างนะคะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เรื่องเราอาจจะสลับตำแหน่งกันได้นะคะหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับชาวพิจิกเลยก็ได้ค่ะ อยากหลุดพ้นเวรกรรมตรงนี้แล้วนะคะชาวพิจิกเขาบอกคุณบอกว่าคุณอยากจะหลุดพ้นแล้วนะคะคุณเหนื่อยมามากแล้วทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความสัมพันธ์ตรงนี้มาเยอะละนะคะพอสักทีนะคะคุณบอกว่าคุณพอสักทีละอยากหลุดละนะคะไม่อยากจะ เอ่อ ไม่อยากจะเจ็บช้ำน้ำใจอีกต่อไปนะคะเรามองแบบนี้คุณคุณหวังอ่ะเรามองว่าคุณหวังว่าคุณจะหลุดพ้นสักทีเถอะอะไรประมาณนี้หลุดพ้นความคิดถึงเขาสักทีนะคะ แต่เราก็เห็นว่าในบางคนของชาวพิจิกนะคะ บางท่าน เหมือนกับว่าตัวเองเสียดายหัวใจให้ที่มอบให้เขาไปน่ะ แต่ก็ยังคงมีใจให้เขาอยู่นะลึกๆลึกๆจริงๆคุณยังมีใจให้เขานะคะ ไม่ได้อะไรสักทีเดียวไม่ได้ลืมสักทีเดียวนะคะตรงนี้คือความความที่คุณยังมีใจนี่แหละมันก็เลยกลายเป็นผลเสียสำหรับคุณนะคะที่ทำให้คุณเครียดที่ทำให้คุณคิดมากนะคะแต่ถึงยังไงก็ตามเราเชื่อว่าชาวพิจิกคุณพยายามอยากจะหลุดพ้นน่ะนะคะด้วยความที่ อืมด้วยความที่คุณไม่อยากจะทุกข์อีกต่อไปหรือแม้แต่กระทั่งว่าด้วยความที่คุณยังมีความหวังในในเรื่องราวของชีวิตนะคะว่าโอกาสของคุณยังมีทางเลือกอยู่ในวันข้างหน้านี้นะคะนี่คือสิ่งที่อยู่ในใจของคุณค่ะโอ้ ว้าว ถ้าจะบอกว่ายังไงอะ เราเชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะชาวพิจิกบางท่านเคยเป็นคู่ครองกันมานะคะ นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะคุณเคยคิดอะว่าเขาก็คือ ความเขาเรียกว่าอะไรความสุขของคุณนะคะคือทุกสิ่งทุกอย่างของคุณมันก็เลยทำให้คุณ ลืมยากสักนิดนึงนะคะแล้วก็ยังคงคิดถึงนะคะตรงนี้ หวังอืมเราก็ยังเห็นว่าคุณแอบยังหวังนะคะหวังอย่างเดียวว่า คู่นะคะสักวันหนึ่งโอกาสจะได้เจอคู่ครองที่แท้จริงบ้างนะคะแต่ทุกวันนี้เราเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าชาวพิจิกคุณ พยายามทำตัวให้เข้มแข็งพยายามทำตัวให้ลืมเขาพยายามทำตัวให้อยู่คนเดียวให้ได้นะคะพยายามเอาตัวเองหลุดพ้นนะคะหลุดพ้นออกมานะคะแล้วเราก็เชื่อว่าชาวพิจิกที่คุณทำได้อะเพราะว่ามันมีอะไรอย่างอื่นที่คุณต้องทำมีเรื่องราวการงานการเงินที่คุณต้องให้ความสำคัญแล้วเราก็ยังเห็นว่าช่วงนี้ชาวพิจิกในเรื่องของการงานการเงินของคุณกำลังมาก็ได้นะคะกำลังดีขึ้นหรือกำลังมาอะไรประมาณนี้ทำให้มันอาจจะลืมเขาไปในช่วงบางเวลาบางขณะนะคะแต่ถึงอย่างไรก็ตามเราก็ยังเห็นว่าในใจลึกๆจริงยังหลุดไม่หมดนะคะตรงนี้ยังคงมีคิดถึงเขาบ้าง มาดูนะคะว่า แล้วความในใจของเขาค่ะนะคะจะสื่ออะไรให้ชาวพิจิกรับรู้บ้างนะคะ ชาวพิจิกมีโชคนะเนี่ยอมบอกแบบนี้นิดนึงคุณมีโชคนะคะ ถ้าไม่ได้ดูเรื่องความรักเนี่ย โชคงานค่ะนะคะโชคงานงานมา โชคงานโชคความสำเร็จในเรื่องของทิศทางการงานการเงิน มาดูค่ะในใจของเขาค่ะ เทคุณไปไหมเลือกที่จะจบคุณจริงๆนะเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขาเลือกที่จะจบคุณจริงๆ เขามั่นใจตัวเองมากอะค่ะนะคะว่าหนทางวันข้างหน้าของเขา เอ่อดีเลิศอะไรประมาณนี้นะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าไอ้ที่เทตรงเนี้ย อืมขอดูหน่อยนะว่ามันใช่ไหม โอเค เขาเลือกที่จะเทคุณจริงๆค่ะนะคะ ชี้ชัดได้แล้วแล้วเขาก็กระจ่างตัวเองเขาไม่มีทางออกตรงนี้เลยนะคะตรงนี้คือทุกวันนี้เขาก็พยายามนะคะพยายามอยู่กับตัวเองแหละนะคะพยายามหาความสุขความสำเร็จเข้าหาตัวเองเช่นกันนะคะแต่เรื่องราวของสถานะหัวใจก็คือปรับตัวปรับใจอยู่ได้ละนะคะตรงนี้ บางท่านนะคะชาวพิจิกมีคู่กันมาเป็นคู่ครองกันมาบางท่านเห็นว่านะคะว่าอืมอยู่ได้นะคะอยู่ได้อยู่เพื่อลูกได้อะไรประมาณนี้บางท่านเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวบางท่านเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยซ้ำไปนะคะอยู่แบบคนเดียวโสดๆนะคะตรงนี้ตัวเขาเองก็ปรับตัวปรับใจได้เช่นกันละตัวคุณเองนะคะก็จะพยายามนะคะใช้ความพยายามดีกว่าพยายามปรับตัวปรับใจพยายามไปโฟกัสในเรื่องความสุขความสำเร็จของตัวเองนะคะโดยเฉพาะเรื่องงานเงิน มันมีเรื่องของปัญหาคนอื่นเข้ามาสร้างความวุ่นวายในชีวิตของคุณกับเขาเนี่ยที่มันต้องเลือกที่จะจบกันมานะคะคนอื่นตรงนี้เขาอาจจะไปติดพันใครก็ได้นะคะมันก็เลยทำอะไรไม่ได้จริงๆมาดูค่ะเดี๋ยวดูหน่อยนะว่าคืออะไรโอเคค่ะนะคะมันมีคนอื่นทำให้เปลี่ยนทำให้เขาเปลี่ยนใจนะคะเลือกที่จะเทคุณ คนอื่นอะเป็นตัวเป็นปัญหาเราใช้คำว่าเป็นปัญหาดีกว่านะคะปัญหามาจากคนอื่นเต็มๆเลยมาจากเอ่อ ความรักครั้งใหม่เต็มๆเลยนะคะความรักครั้งใหม่ตรงนี้อาจจะเป็นฝ่ายคุณก็เป็นได้ฝ่ายเขาก็เป็นได้นะคะเรื่องเราอาจจะสลับกันได้แต่ตรงนี้แหละนะคะเอ่อที่สิ่งที่ทำให้เขาเปลี่ยนใจก็คือเรื่องราวคนอื่นนะคะมัน ไม่ใช่เรื่องราวระหว่างเขากับคุณสองคนละมันมีคนอื่นเข้ามาแทรกละนะคะเดี๋ยวมาดูแนวโน้มค่ะนะคะแนวโน้มของชาวพิจิกค่ะจะเป็นยังไงบ้างนะ แนวโน้มของคุณจะดีขึ้นไหมแนวโน้มของคุณจะชีวิตสดใสบ้างไหมมาดูกันค่ะ แนวโน้มของคุณจะเจอใครไหมนะคะ มาดามใจคุณเนี่ย หรือทำให้คุณเปลี่ยนใจได้บ้างนะคะมาดูกัน มาดูนะคะ ว้าว คุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะหนทางเดียวของคุณแนวโน้มอ่ะคือคุณพยายามเข้าสังคมคุณพยายามเข้าหาเพื่อนฝูงนะคะเพื่อ หมดทุกข์เพื่อลืมทุกข์นะคะเพื่อลืมนะคะเพื่อว่าหัวใจของตัวเองอ่ะไม่ได้ไปนั่งคิดถึงแต่เรื่องราวของเขานะคะตรงนี้ทั้งทั้งที่ใจของเขาเออใจคุณอ่ะยังแอบหวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะกลับมาหาคุณไหมสักวันหนึ่งจะมีการมาพบเจอกันไหมนี่คือแนวโน้มของคุณค่ะ แต่เราเชื่ออยู่อย่างหนึ่งอะว่าบางทีบางครั้งบางคราวนะคะคุณชาวพิจิกคุณอาจจะรับรู้ได้ด้วยด้วยตัวเองนะคะคุณอาจจะกระจ่างด้วยตัวเองนะคะว่า อืมหนทางตรงนี้ มันอาจจะนะมองว่ามันอาจจะนะคะ อาจจะยากสักนิดนึง เพราะว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าความสัมพันธ์ของคุณมันไม่นิ่ง แต่เดี๋ยวดูค่ะว่ามันใช่ไหมเพราะว่าเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่าง ว้าวโอเคค่ะชาวพิจิก เราเห็นแบบนี้ค่ะ นะคะคุณไม่มีทางออกอื่นใดเลยนะคะเรารู้รู้แล้วแหละว่าตัวตนของคุณอะคุณ คุณยังลืมเขาไม่ได้จริงๆนะคะคุณยังรอนะคะหนทางเดียวนะคะที่คุณชี้ที่คุณกระจ่างใจนะคะถึงแม้ว่าคุณจะพยายามลืมก็ตามทีเถอะพยายามเอาเรื่องหน้าที่การงานการเงินทำตัวให้ยุ่งๆเข้าไว้ทำตัวไม่ให้ไปคิดไม่ให้มีเวลาว่างเข้าไว้เนี่ยแต่สุดท้ายแล้วลึกๆในใจแล้วนะคะแนวโน้มฝั่งคุณเองนี่แหละนะคะ คุณยังรอรอการกลับมาของเขานะคะเท่านั้นเองที่เห็นนะนี่คือทางออกของคุณทางเดียวจริงๆค่ะแนวโน้มของคุณด้วยนะคะหรืออาจจะเป็นฝ่ายชาวพิจิกเองก็ได้ที่ว่าจะลองอ่ะจะลองกลับไปหาเขาดูหรือว่าอาจจะลองกลับไปติดต่อเขาดูอีกครั้งก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ว้าวโอเคนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นยังไงก็ตามถึงแม้ว่าสถานะของคุณจะอยู่ในตอนเนี้ยตอนเนี้ยสถานะของคุณลดระดับละหรือรู้หรือคุณรู้ก็ตามทีว่าเขาอาจจะไปมีคนอื่นที่ปิดบังซ่อนเร้นคุณเอาไว้ก็ตามทีแต่หัวใจของคุณคุณเหมือนกับว่าคุณยังไม่ลืมอะถึงคุณไปจับโป๊ะเขาได้นะคะถึงแม้ว่าคุณไปจับว่าเขาไปมีคนอื่นปิดบังคุณเอาไว้อยู่นะคะเพราะเรื่องราวตรงนี้มันเป็นการจับโป๊ะจริงๆนะคะ เราเชื่ออยู่อย่างว่าชาวพิจิกคุณก็ยังรอนะคะแนวโน้มของคุณวันข้างหน้าเนี่ยคุณก็ยังรอการกลับมาของเขาหรือแม้แต่กระทั่งว่า ตัวคุณเองนั่นแหละอาจจะเป็นฝ่ายนะคะเป็นฝ่ายที่ลองกลับไปติดต่อหาเขาดูนะคะนี่คือแนวโน้มฝั่งคุณเดี๋ยวมาดูฝั่งเขาบ้างค่ะนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างเอ่ยชาวพิจิกเราเห็นว่ามีการกลับมานะหรือมีการกลับไปนั่นแหละนะคะ ถึงแม้ว่าเรื่องราวตรงนี้มันจะเป็นการจับโป๊ะได้ก็ตามทีเถอะ หรือคุณอาจจะจับโป๊ะได้ว่าเขาอาจจะกลับไปหาคนเดิมของเขาก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ โอ้ มันมีหลายๆสิ่งหลายอย่างสำหรับชาวพิจิกนะคะที่คุณยังสับสนมากๆเลยอะ ว่าคุณจะเลือก move on ไปวันข้างหน้าหรือเลือกที่จะรอเขากลับมานะคะ มันบอกว่ามันมีคนใหม่เข้ามาหาชาวพิจิกด้วยนะแนวโน้มฝั่งคุณน่ะแต่ ฝั่งเขาเนี่ยนะคะเราเห็นว่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่าทุกอย่างมันสายเกินไปมันสายเกินแก้ด้วยความที่เขาคิดเองเออเองด้วยความที่เขาคิดทำอะไรก็เอาแต่ใจตัวเองไม่ใช่เอาแต่ใจตัวเองเอาตัวเองเป็นหลักไว้นะคะโดยไม่ฟังเหตุผลใครใดๆทั้งสิ้นนะคะตอนนี้คือตัดละถึงแม้ว่าจะเสียใจแต่ยอมตัดใจใจเด็ดมากใจแข็งมากตรงนี้นะคะพยายามลืมเรื่องราวของคุณให้ได้ค่ะนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องราวความคิดถึงอยู่บ้างก็ตามนะคะเขาบอกมาว่าถึงแม้ว่าจะมีเรื่องราวความคิดถึงอยู่บ้างหรือแม้แต่กระทั่งว่า เอ่อคุณเคยเป็นคู่ผัวตัวเมียกันมาหรือแม้แต่ทั้งว่าเป็นตัวจริงเสียงจริงกันมานะคะแต่ตรงเนี้ยมันเหมือนกับว่าเขาก็พยายามนะคะพยายามสะกดใจตัวเองพยายาม เอ่อลืมนะคะพยายามที่ว่าไม่คิดถึงนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะมันเป็นเรื่องราวของการสายเกินแก้นะคะว้าว โอเค เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ ถ้าจะบอกว่าเขาอยากจะกลับมาหาคุณไหม มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขามีความคิดเหมือนกันว่ามันเขาอยากจะกลับมาหาคุณนะคะแต่เรามองว่าเรื่องราวตรงนี้มันสายเกินไปที่จะย้อนกลับมาหากันนะคะ ก็ทำได้แต่เพียงว่าพยายามลืมค่ะ มันสายเกินไปที่จะกลับมาหากันอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งมีผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่เห็นด้วยแล้วล่ะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ถ้าเขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะหรือมีผู้ใหญ่ฝั่งเขาก็ได้ที่แอนตี้นะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้คือไม่เห็นด้วยอะค่ะนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเขารู้อยู่แล้วว่าถ้าจะกลับเข้ามามันจะต้องมีเรื่องราวเกิดขึ้นแน่ๆละปัญหาตามมาแน่ๆละทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คงอยู่ในความคิดของเขาบางครั้งเขาก็สับสนเหมือนกันแต่ถึงยังไงก็ตามทีสรุปสุดท้ายแล้วเขาก็จะพยายามลืมให้ได้นะคะตรงนี้นะ มาดูนะคะ มันมีเรื่องราวของคนในครอบครัวแล้วล่ะมีเรื่องของผู้ใหญ่ด้วยแล้วล่ะนะคะที่ไม่เห็นด้วยแล้วล่ะว่าถ้าจะกลับเข้ามาหากันอันนี้มันยากเลยล่ะนะคะปัญหาใหญ่มากๆถ้าเป็นเรื่องของคนในครอบครัวด้วยนะ เขาบอกว่าสิ่งที่คุณทำอะไรลงไปไว้นะคะ ผลที่ได้รับกลับคืนมา ไม่ได้แตกต่างอะไรกับชาวนากับงูเห่าเลยนะคะตรงนี้เขาก็ทำอะไรลับหลังคุณเขาก็คิดไม่ซื่อกับคุณเขาก็ปกปิดความลับกับคุณนะคะนี่คือผลที่คุณโดนกระทำมานะคะแต่เราก็เห็นว่าทุกวันนี้ ตัวตนของคุณก็พยายามปรับตัวปรับใจอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นนะคะบางท่านนะคะบางท่านชาวพิจิกคุณก็มีบริวารที่คุณเอ่อให้ความสุขคุณนะคะบางท่านอยู่กับครอบครัวบางท่านอยู่กับเพื่อนนะคะ บางท่านอยู่กับเอ่อใครก็ได้นะคะที่คอยให้กำลังใจคุณนะคะ คุณมีความซื่อสัตย์ให้กับเขาอะแต่ความรักที่คุณได้รับกลับคืนมาเนี่ยนะคะมันเหมือนกับว่าเป็น โดนงูพิษฉกเข้าให้อะนะคะตรงนี้เขาบอกว่าโดนงูพิษฉกเข้าให้ละทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็พยายามปรับตัวปรับใจค่ะนะคะอยู่คนเดียวได้ไม่มีอะไรนะคะพยายามเท่านั้นเองใช้ความพยายามเท่านั้นเองนะคะต้องบอกแบบนี้ว่าคุณจะใช้ความพยายาม คุณอาจจะ เหมือนกับว่าหัวใจของคุณน่ะนะคะถึงแม้ว่าเขาจะทำร้ายคุณยังไงก็ตาม แต่คุณก็บอกว่าในใจลึกๆจริงๆนะคะถึงแม้ว่าเขาจะฆ่าคุณถึงแม้ว่าเขาจะทำร้ายจิตใจคุณถึงแม้ว่าเขาจะเลือกที่จะเทคุณกระทำอะไรลับหลังไม่ซื่อสัตย์ต่อคุณ แต่ลึกๆในใจนะคะเราเชื่ออยู่อย่างหนึ่งคุณก็ยังมีใจรักเขาด้วยบริสุทธิ์นะคะตรงนี้มันเกิดขึ้นมานะว่าใจที่คุณน่ะยังคงมีความรักให้เขายังคงซื่อสัตย์ต่อเขานะคะ ถึงบอกได้ว่าชาวพิจิกไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถึงแม้ว่าคุณจะพยายามลืมก็ตามนะคะเราถึงแม้ว่าคุณรู้ว่าคุณไปจับโป๊ะได้ว่าเขาไปมีความลับกับคุณเนี่ย คุณก็ยังแอบหวังแอบรอคอยนะคะแอบหวังแอบรอคอยเท่านั้นเองว่า โอกาสวันข้างหน้านะคะ มีอะไรดีๆที่เขาจะกลับมาหาคุณบ้างแต่ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะนะคะก็บอกมาว่า ฝืนอะไรก็ฝืนได้แต่ฝืนชะตาฟ้าลิขิตฝืนไม่ได้นะคะเท่านั้นเองค่ะนี่คือบทสรุปสำหรับคนที่มีประเด็นนะคะ หัวใจคุณมีมอบให้เขาอะคุณมีแค่ใจมอบให้เขาอะนะคะถึงแม้ว่าเขาจะทำร้ายคุณมายังไงก็ตามแต่คุณก็ยังมีใจมอบให้เขาอยู่ ตรงนี้มาดูค่ะ อะไรก็ไม่ร้ายเท่า นะคะ อะไรก็ไม่ร้ายเท่าจริงๆนะคะเท่ากับชาวนา เออชาวนากับงูเห่าเมื่อไหร่ก็คือจบเมื่อนั้นล่ะนะคะบอกแบบนี้ดีกว่า มาดูค่ะคนโสดบ้างเป็นยังไงบ้างนะคะ หลุดพ้นพันธนาการไหมเขาบอกมาว่า นะคะ คุณจะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วค่ะสิ่งที่คุณจบมาแล้วสิ่งที่คุณเจอความทุกข์อะไรต่างๆนานาในชีวิตนะคะเป็นการเริ่มต้นใหม่กับชีวิตแล้วนะคะช่วงนี้ของชาวพิจิก โอเคทุกสิ่งทุกอย่างค่ะคุณจะเจอความสุขคุณจะเจอความสำเร็จในชีวิตนะคะโดยเฉพาะอาจจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานก็ได้คุณอาจจะเจอความสุขความสำเร็จในเรื่องอื่นก็ได้นะคะแต่เรามองว่าคนโสดชาวพิจิกมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่เกิดขึ้นมาให้คุณได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ให้คุณปลดล็อกหัวใจของตัวเองให้คุณไม่ได้อยู่แบบเหงาๆอีกต่อไปนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีตำหนิหรือคนที่เขาเคย ผิดหวังกับความรักมาเช่นเดียวกับกับคุณก็เป็นไปได้ค่ะนะคะของชาวพิจิกนะ มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณยังไม่หลุดพ้นเรื่องราวในอดีตอยู่บ้างนะคะแต่เชื่อเถอะค่ะว่าคุณจะพยายามนะคะพยายามหลุดพ้นให้ได้พยายามหมดเวรหมดกรรมให้ได้พยายามหมดทุกข์หมดโศกให้ได้คุณอาจจะคิดว่าสิ่งที่ผ่านมามันก็คือผล เขาเรียกว่าอะไรผลกรรมของคุณมั้งอะไรประมาณนี้เคราะห์กรรมของคุณมั้งนะคะแต่เราเห็นว่าความสุขความสำเร็จการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของชาวโสดพิจิกกำลังดำเนินมาหาคุณนะคะหรือมันเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วก็เป็นไปได้นะ โอเคค่ะคุณอยากจะถอดใจแล้วล่ะคุณอยากจะปล่อยวางแล้วล่ะนะคะ คุณอยากจะปล่อยวางอดีตที่มันเลวร้ายนะคะเราบอกแบบนี้ว่าอดีตที่มันเลวร้ายอดีตที่มันแย่ๆอดีตที่ทำให้คุณล้มทั้งยืนนะคะคุณจะหลุดพ้นละคุณจะปล่อยวางคุณจะถอดใจละบางท่านชาวโสดพิจิกเราเห็นว่าคุณอยากจะเดินทางไปพักผ่อนด้วยนะเพื่อทิ้งนะคะเพื่อทิ้งอดีตนะคะ ทิ้งอดีตไว้ที่ใดที่หนึ่ง ที่คุณกับเขาก็อาจจะเคยพบเจอกันแล้วก็ได้ด้วยนะคะตรงนี้ของชาวพิจิก ไม่อยากจะรับรู้เรื่องราวในอดีตแล้วค่ะไม่อยากจะรับรู้เรื่องราวของคนปันใจไม่อยากจะลบรับรู้เรื่องราวของคนทรยศละนะคะเขาตอบมาให้ชี้ชัดมากๆเลยอยากจะเริ่มต้นใหม่แล้ว มีความรักครั้งใหม่เข้ามาจีบคุณด้วยมาชอบคุณด้วยนะคะเป็นความรักที่ดีไหมดีมากนะคะเป็นความรักที่ดีเราบอกได้เลยว่าเป็นความรักที่ดีนะคะ คุณอาจจะได้พบเจอกันในลักษณะการเดินทางก็ได้ด้วยคุณอาจจะได้พบเจอกันในการติดต่อธุรกิจติดต่องานก็ได้ด้วยนะคะตรงนี้เรามองว่าคุณได้พบเจอความรักครั้งใหม่นะ มาดูนะคะ ความสุขความสำเร็จการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของชาวพิจิกกำลังเดินเข้ามาหาคุณนะ นะคะแล้วก็รักครั้งใหม่ด้วยมีคนมาชอบคุณด้วย เขาอาจจะมาขอคุณเป็นแฟนหรือเขาอาจจะขอว่าขอคบหาดูใจกันได้ไหมนะคะอะไรประมาณนี้ นะคะแต่เราเห็นว่าชาวพิจิกคุณขอทิ้งเรื่องราวในอดีตให้ได้นะคะ หรือแม้แต่ครั้งว่าตราบหรือแม้แต่กระทั่งว่าวันใดที่คุณหมดทุกข์หมดโศกเรื่องราวในอดีตละนะคะการเริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่ความรักครั้งใหม่เข้ามาหาคุณเข้ามาแบบประชิดตัวด้วยนะคะตรงนี้ ดูหน่อยค่ะ โอเคมีคนอื่นเข้ามาหาคุณนะคะอาจจะเป็นคนรู้จักเก่าๆ อีกในหนึ่งอีกช่องทางหนึ่งค่ะการติดต่อพูดคุยนะคะตรงนี้นะคะหนึ่งอาจจะติดต่อเรื่องการงานและเขาปิ๊งคุณนะคะหรืออาจจะเป็นคนเคยติดต่อกันมาแล้วนานแล้วนะคะเพื่อนเก่าคนรู้จักเก่าๆนะคะเข้ามาในชีวิตของคุณก็เป็นไปได้ด้วยนะคะตรงนี้ มีความรักเกิดขึ้นค่ะนะคะ ชาวพิจิกคุณก็หวังว่าคุณอยากจะเจอพบรักที่ดีอ่ะพบรักที่ไม่ต้องสูญเสียหัวใจพบรักที่จริงจังพบรักที่ลงตัวแล้วใช่เลยนะคะเราเห็นว่าคุณก็หวังแบบนี้เช่นกันค่ะคุณมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะหน้าที่การงานการเริ่มต้นชีวิตใหม่โอเค โอเค คนรู้จักเก่าๆนะคะถ้าไม่ใช่คนรู้จักเก่าๆก็ย่อมหมายถึงว่ามีการเดินทางติดต่อธุรกิจการงานคุณอาจจะพบกับใครคนหนึ่งที่เขามาขอคุณเป็นแฟนขอคุยกับคุณขอคบหาคุณนะคะแล้วเราก็เชื่อว่าความรักครั้งใหม่นี้นะคะเป็นความรักที่ลงตัวต่างคนต่างจริงจังนะคะต่างคนต่างพร้อมนะคะพร้อมพร้อมจริงจังพร้อมเปิดใจพร้อมคุยกันนะคะเป็นความรักที่ใช่อ่ะเขาบอกว่าว่าเป็นความรักที่ใช่จริงๆของชาวพิจิกนะ ดูนะคะ <laughs> เปิดยังไงก็ได้อย่างนั้นจริงๆค่ะเป็นความรักครั้งใหม่จริงๆค่ะเป็นความรักที่สมบูรณ์แบบด้วยเป็นความรักที่ได้ลงตัวด้วยนะคะเขาอาจจะคบหาดูใจกันกับคุณ เป็นคู่ครองที่เหมาะสมคู่ควรเขาอาจจะขอคุณแต่งงานก็ได้ด้วยนะคะเพราะตรงนี้มันขึ้นขึ้นมาว่าเป็นครอบครัว ขึ้นมาให้ชัดเจนมากว่ามีโอกาสแนวโน้มสูงมากๆที่มีความเป็นครอบครัวในวันข้างหน้านะคะ เป็นข่าวดีสำหรับคุณค่ะเป็นการเริ่มต้นใหม่สำหรับคุณหมดทุกข์หมดโศกแล้วนะนะคะกับอดีตที่ผ่านมาใครใครเจอความรักที่มันเจ็บช้ำน้ำใจความรักที่แย่ๆนะคะลืมให้หมดไปเอาไปโยนทิ้งไกลๆเลยไปเอาไปทะเลเลยค่ะนะคะตรงนั้นแหละค่ะนะคะอาจจะเป็นเฮือกสุดท้ายหรืออาจจะเป็นความคิดสุดท้ายของคุณก็ได้ที่ว่าลืมเขาละทิ้งละทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ละนะคะคุณลองลุกลุกขึ้น เขาเรียกว่าลองลุกขึ้นสู้เพื่อตัวเองดูนะคะคุณพบเจอจริงๆค่ะความรักครั้งใหม่ที่ลงตัวนะแล้วเราก็เห็นว่าไม่ใช่เลื่อนลอยค่ะเป็นความรักที่มันมีการตกลงปลงใจอยู่กินกันเป็นครอบครัวเลยแหละนะคะโอเคค่ะนี่คือเรื่องราวของชาวพิจิกนะคะความรักของชาวพิจิกไว้ติดตามคลิปความรักธาตุน้ำนะคะก็ชาวพิจิกรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะช่วงนี้นะ ให้มันผ่านพ้นช่วงนี้กันไปให้ได้นะคะแล้วอะไรดีๆเดี๋ยวมันก็จะตามกันมาเองไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ